สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ นี่คือเกม StarCraft ภาค bloodwar ซึ่งมีเว็บโหลดอยู่ด้านล่างนี่เองนะครับ ก็นะ ผมเล่นภาคใหม่ล่าสุดแล้วก็ต้องเล่นภาคเก่าสุดๆบ้าง เออ มันถึงจะถูกเนาะ มันค่อยขะกันได้ ครับ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องเวลาครับ เพราะว่าแม่งเวลาเกินสิบห้านาทีได้แล้ว อืม ไม่น่าโหลดเกมลงเยอะเลย ไหนจะ Assassin's Creed สาม God of War โอ้โห เป็นว่าเราจะเล่นหนึ่งหนึ่งกับมันก็แล้วกันนะ Blue Storm เป็นด่านไงวะ ทีมที่ผมจะเลือกนะครับ ผมขอเลือกทีมโปรตอด ส่วนทีมมันผมต่อให้ จะเล่นทีมอะไร ทีมเซิร์ก เออ เล่นไป อย่าเพิ่งคิดว่าผมเป็นคนดีนะครับ เพราะว่าถึงเล่นได้สิบห้านาที แต่ผมก็ขี้เกียจรอให้มันอัปโหลด เพราะฉะนั้นผมขอเล่นแบบเร็วๆก็แล้วกัน อืม ขอใช้สูตร เพื่อนกับสูตรเงินก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าอะไรกูนะ โอเค พอทำอย่างนี้แล้วเราก็จะสร้างได้ทันที ขั้นแรกครับมาสร้าง Flux you ready ต้องสร้างฐานพลังงานโปรตอนก่อนครับ ทุย ป้อมวาร์ปต่างหาก ทำไมมันแหลกจุงเบยอะ อะไรนี่ หรือต้องออกไปลบเกมก่อนดีนี่ ไม่เอาเสียดายเกม โอเคพอสร้างอย่างนี้ได้แล้ว โอเค น่าเสียดายว่าภาคนี้ซูมไม่ได้ จะไปไหนครับคุณ คุณจะไปไหน คุณมานี่ อืม แล้วก็สร้างป้อมนี้ครับ เป็นป้อมที่สำคัญมากครับ เพราะว่ามันคือป้อมของ Hero Bye ไม่ใช่ ไม่ใช่ Hero Bye นั่น Minecraft นะครับ อืม อืม สักครู่ครับ Optic วิดีโอ อืม อย่างนี้ค่อยดูเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ <laughs> นิดนึง โอ้โห นี่คอมกูจะกากไปไหนเนี่ย แค่พากมันก็กากแล้วนะครับ นานๆทีถึงจะพากไม่แบบไม่กากได้ ถามว่าศูนย์มีเยอะแยะทำไมผมถึงใช้แค่นี้ผมขี้เกียจโกงคนครับ แล้วนี่มันไม่ใช่การโกงเหรอ ผมก็ไม่รู้นะ มันน่าจะเป็นการโกงกันนะ อ่ะ งงกับตัวเอง แล้วพวกนี้ทำไมผมปล่อยให้มันเก็บของอยู่ ผมก็ไม่รู้นะครับ คือว่ามันทำตามหน้าที่ของมันอะ อ่าฮะ ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว อ๋อ ถึงเวลาของผมแล้ว มีปลาทูให้กินไหมเนี่ย ไม่นะ ฉันจะไม่กินปลาทูของใครทั้งนั้น ถ้าไม่ใช่ของแฟนฉัน ฝืดปะ โอเคครับ เราก็จะมาตั้งที่ตรงนี้ นี้ช่างขวางกันเหลือเกิน ป่านนี้ทีมเซิร์ฟเขากระจายไปทั่วแมปแล้วล่ะครับ รู้งี้นี่เล่นเซิร์ฟดีกว่าเนาะ แต่ผมก็ไม่เล่น เพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟไม่เป็น ฐานนี้ครับ เป็นฐานที่ใช้สำหรับอพยพฮีโร่ เช่นคุณ ทุย อืม ตรงนี้เราก็สร้างไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มี ฮีโร่ของเราตัวไหนมาทางนี้อยู่แล้ว อ่าเหรอ อะไรเนี่ยบอลกิมกิบอลกิมกิอัพให้หมดครับอัพให้หมด ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเรามีเยอะ อัพอัพให้หมด อุปกรณ์อพยพ สำคัญมากครับ ซึ่งจะเห็นได้นะครับว่าไอ้ตัวที่ผมใช้สร้างตลอดนั้นอ่ะมันติดขัดแล้ว ติดขัดนี่หมายถึงไงหมายถึงว่ามันออกมาไม่ได้แล้วครับเราจึงต้องใช้ตัวอื่นมาช่วย งานนะครับ อ่าครับผมจะวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน มันเป็นป้อมที่สำคัญมากเลย นี่ต้องสร้างอะไรเนี่ย Fresh Beacon Face Beacon เหมือน Facebook ไหมอะ เงียบ สงสัยมุกนี้ฝืดว่ะ อืม นี่สร้างไว้บนนี้ซะเลย นะครับ อัพไป อัพ อัพ คอมเพจคอมเพจ คอมเพจคอมเพจ อ่าฮะ นี่ครับเราจะเอาไอ้ตัวนี้สองตัวนะครับ สองตัวมาทำอะไรมันจะผมจะเอามันมาฟิชชิลลิ่งกัน ฝืดอีกละมุกนี้โอ้เซ็ง ตูมมันก็กลายเป็นโกคันมาแล้ว อ๋อกำลังวาร์ปมาครับ โอเควาร์ปมาแล้วสองตัวข้อดีของตัวนี้ก็คือมันล่องหน ได้ แต่เราจะไม่ได้ต้องการให้มันล่องหนครับเราต้องการ skill ของมันนะครับซึ่งก็คือ skill ควบคุมนั่นเอง skill ไหนกูกูก็ไม่รู้นะ อุ้ยพูดว่ากูโอ้โห ช่างมันครับ เราไม่แค่สื่อฉันไม่แค่สื่อ อะไรเนี่ยเจ็ตแมน เจ็ตแมนมันแมน กูไม่ใช่เด็กแว้นเว้ย อ่ะอัพไป อัพไปคอมเพจ อ่าเพื่อนไม่ต้องคิดจะเดินไปไหนหรอกแกต้องเข้ามาในนี้ โอเคครับ แล้วเราก็จะสร้างอันนี้มานะครับ เอาอย่างต่ำครับ ห้าลำครับ ต่ำสิ โอ้ ทางนี้เป็นทางตันนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะปลอดภัย ก็มาสร้างไว้เลย นัสกาโมอ๋อ นี่คนเต็มแล้วเหรอเนี่ย น่าสงสารจุงเบยอ่ะ นี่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  จริงแค่ลำนี้ลำเดียวแม่งก็ถล่มราบได้หมดแล้ว แต่ก็ต้องใช้หมดอ่ะ เพราะผมจะต้องสร้างฐานเกงกิดอนอีก ฐานฐานเกงกิดอน ทุยไม่ใช่นะครับ ไอ้นี่เราจะตั้งค่าให้ ตั้งค่าให้ ตั้ง ตั้ง เดี๋ยวแม่งฆ่าเลยเนี่ย อืม เราจะส่งหน่วยประจำการพิเศษออกไป สองลำก็ชนะแล้ว จะไปไหนมารอเพื่อนก่อน ผมชอบจัดชุดใหญ่ครับ เหมือนไอรอนแมนภาคสามนี่ครับ โอ้ ดูอย่างก็ไม่รู้นะทุกคนอ่ะ ผมก็พูดไปงั้นอ่ะ ให้ทุกคนหลงเชื่อ แต่ผมดูแล้วนะ อืม หมดแล้ว อะไรเนี่ย โอเคครับ แล้วเราก็จะเอา มีคอมแบทไปนะครับ หนึ่งลำ ไม่พอ Flag you ready ช่างมัน เราก็สร้างตรงนี้ไปสิ นี่ครับ มันจะทำให้บินเร็วขึ้น ตีแรงขึ้นสำหรับยานนะ อย่างอื่นผมไม่รู้ อย่างอื่นก็จี้จ้าให้มันทุย ผมรู้เลยว่ามันอยู่ตรงนี้นี่ เพราะฉะนั้นเอาไปเลยสองลำ สองลำ in combat คืออะไรวะ เฮ้ย อย่าพึ่งดิ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป กด A ไว้เลยครับ ตีเพื่อเตรียมเลือกเป้าหมายครับ เออ พิชาร์ตก็ทำเกมออกมาดีนะ เป็นเกมแนวแบบเนี้ย ถ้าพิชาร์ตลองทำเกมแนวอื่นจะเป็นไงบ้างนะ แนวเดียวกันกับอาเบะม่วงม่วงม่วงทุย อะไรนี่ด้านบนนี้ ช่างมันนะครับ ค่อยไปดู ฮะ รบกวนจิตใจอ่ะ ปิ้วปิ้วปิ้วส่งกล้องวงจรปิดไปยิง ปิ้วตายห่า แล้วก็เดินทางต่อ มาจอดอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เรียกเซอร์ลอนมาครับ อืม เดี๋ยวค่อยดูก็แล้วกัน ฐานเราอยู่ตรงนี้งั้นเราก็ต้องไปตรงนี้ครับ เซอร์ลอนมีความสามารถอะไร เออ จะบอกไงดีล่ะ ความสามารถของเซอร์ลอนก็คือทำให้พันธมิตรฝ่ายเราทั้งหมดล่องหนได้ครับ อันที่จริงก็ไม่ชื่อเซอร์ลอนหรอก แต่ผมอยากเรียกอ่ะ มันเรียกง่ายดี พันธมิตรฝ่ายเราจะล่องหนได้หมด ยกเว้นมันคนเดียวนะครับ คือมันนี่หมายถึงเซอร์ลอนนะครับ ไม่ใช่มันแก้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเซอร์ลอนก็คงมา เพิ่งเริ่มมา เหมือนว่าคุณริวสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างได้ ทุย นั่นไงครับ พลังงาน พลังงานนี่ไงพลังงาน ต้องรีบทำลาย ทำลายทิ้ง ทำลายทิ้ง หรือใช่ อ่ะอ่ะอ่ะเห็นอะไรบางอย่าง อืมครับ ตอนยิงแล้วมันก็สามารถเดินได้ด้วย ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ เราจะเตรียมตัวใช้คลื่นแม่เหล็กควบคุมมัน อืม เซอร์ลอนก็เริ่มมาแล้วครับ เอ้ย อย่าไปตีเด็ดขาด เออ ทันเว้ย สองลำก็ทำลายได้แค่เนี้ย ร้อยสิบเก้า ช้าจุงเบย ไอหมอผีเนี่ย หืม อะไร อะไรเหลืองๆ อะไรเหลืองๆ อ๋อ หาย ตามสัญญาเราจะเหลือพวกก่อสร้างพวกนี้ไว้ครับ หืม ไม่จำเป็นต้องเหลือก็ได้มั้งนี่ ก็ทำลายอันนี้ต่อเลย คาดคะเนว่าผม นะ มันจะต้องมีรังแล้วล่ะ เฮ้ย มันคิดจะสร้างอะไร โอ้โห ตอนนี้เราแพ้นะผมต้อง คิดมากกับตัวเองเป็นสิบชาติแน่ ต้องแบ่งกันทำลายครับ ถึงจะได้ อะไรที่เดินช้ามากๆเลย ขั้นสองละ นี่จะเป็น เออ ไม่เอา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  แหลกโคตรเลย เออเออมัวละ ปรับให้มืดดีกว่าครับแม่งจะได้หายแหลกเนาะ โอเค See you later. สี่สิบแล้วครับตั้งสิบนะครับ อืมพวกนี้ก็ตีเร็วจริง น่าเสียดายที่มันแบ่งครึ่งตีไม่ได้นะเนี่ย อืมเริ่มเครียดกับเกม เราจะรอมานาตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นอ่ะ คือรอมันตัวเดียวอ่ะ สี่สิบเจ็ดแล้ว อีกแค่สามครับ อีกแค่สาม อีกแค่สอง โอ้โห อีกแค่หนึ่ง อีกแค่หนึ่ง เฮ้ย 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 อย่าบินมา อย่าบินมา อย่างงั้น อย่างงั้นเลย นี่แน่ เจ๋ง ตัวนี้กลายเป็นพันธมิตรของข้าพเจ้าเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านไปซะ ผมว่ามันต้องไม่มีแค่ป้อมนี้แน่ๆ มันจะต้องสร้างป้อมอื่นแล้วแน่ๆเลย เพราะอะไร เพราะมันยังมีขีดสีเหลืองนี่อยู่ พอพอกลับบ้านกลับบ้าน มานี่เลย เร็ว โดยเร็ว เร็วพัน หรือว่ามันคิดจะบุกบ้านวะ เฮ้ย ไม่เอานะ คิดจะบุกบ้านกูเฮียเลยนะ คิดจะบุกบ้านกูนี่กูเฮียนะ ไม่เอานะเพื่อนนะ เอ๊ะ อ๋อฮะ เริ่มรู้แล้วว่ามันอยู่ไหนกัน เราจะสไลด์อย่างนี้ครับ สไลด์หนอนครับ เออ อย่าให้กูใช้สูตรมองเถอะ เออ ชนะแล้วนี่หว่า ชนะแล้ว ชนะแล้วหรือเปล่า Victory Fuck you ready เออชนะยากลำบากเย็น ตรีด จะเห็นได้ว่าเราใช้สูตรแล้วเราได้แต้มเยอะขนาดนี้ Unit unit หกพันเจ็ดไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละครับ นี่คือคะแนนครับ Total score รวมเท่ากับเท่าไหร่ Redstone Resources Unit Q แพ้ แพ้สิบ ผมฆ่าสิบเอ็ด unit ทั้งหมดของผมมียี่สิบเจ็ดตัว อืม ส่วนนี้ล่ะ Station Restaurant จะเห็นได้ว่า ทางทีมบัตรเยอะกว่าผม ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ